กินจริงหรือตัดต่อ ทำคลิป สาม ปีรวย หนึ่งร้อย ล้าน เปิดอาณาจักรพีชอีทแหลก ถอยเบนซ์ให้แม่ อีกวันปอร์เช่ พร้อมเผยรายได้สูงสุดที่ไม่มีใครรู้ จากนักกินชีวิตพลิกสู่ยูทูบเบอร์ เจ็ด ล้านกว่าซับ ดีเจภูมิลั่นอยากเป็นพีชอีทแหลก วันหนึ่งถอยเบนซ์ อีกวันปอร์เช่ เจอทุกครั้งมีโรเล็กใหม่ เผยรายได้ YouTube สูงสุด ดีเจภูมิเปิดใจ พีชอีทแหลก ยูทูบเบอร์หนึ่งในตัวท็อปของไทย เจ็ด ล้านกว่า subscriber โดยเผยคลิปบุกบ้านพีชอีทแหลก กับเรื่องราวความสำเร็จ เจ็ด ล้านซับ เจ้าตัวถึงกับบอกเลยว่าอยากเกิดเป็นพีชอีทแหลกมานานมาก วันหนึ่งอยู่ๆก็ถอยรถเบนซ์คันใหม่มา อีกวันก็ถอยปอร์เช่มา เวลามากินข้าวทุกครั้งก็มีนาฬิกาโรเล็กเรือนใหม่มา การเป็นยูทูบเบอร์ตัวท็อปชีวิตพรีเมียมแบบนี้ วันนี้จะไปล้วงเคล็ดลับของพีชอีทแหลก โดยดีเจภูมิไปหาพีชถึงออฟฟิศ พร้อมทั้งบอกว่ารถล้นบ้าน ออฟฟิศอย่างอลังการ ขณะที่พีชออกมาต้อนรับ ซึ่งดีเจภูมิเผยถึงความอู้ฟู่ แซวอีกครั้งเมื่อเจ้าของบ้านมาต้อนรับว่าเจอกันครั้งแรกคุณก็ถอย บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า ผ่านไปไม่กี่เดือน ซื้อ เบนซ์ ซี แอล เอส ให้แม่ ผ่านไปไม่กี่เดือนถอยปอร์เช่ สักพักสร้างออฟฟิศ ตอนนี้หาพื้นที่อีกสองไร่จะสร้างบ้าน ทุกครั้งที่กินข้าวก็จะเอานาฬิกาเรือนใหม่มาให้ดู พีชอีทแหลกทำไมยิ่งใหญ่ขนาดนี้ พีทรีบบอกผมไม่ได้ทำงานเดียว ไม่ได้ทำ YouTube อย่างเดียว ผมทำธุรกิจเยอะ พร้อมทั้งพาทัวร์ออฟฟิศ โดยพีทรีบออกตัว หาเงินมาทำออฟฟิศ ที่เห็นเห็นเรายังเป็นหนี้ ไม่ใช่ซื้อเงินสด ห้องฟิตเนสอย่างดี เพราะต้องกินเยอะ ต้อง cardio บริเวณสองชั้นล่างเป็นออฟฟิศ ชั้นสามรองรับทีมงานทำงานดึกมาพักได้ และชั้นสี่เป็นส่วนของห้องนอนพีทและครอบครัว ก่อนที่จะควงคู่เจนภรรยาเปิดใจแต่งงานกันมา สิบสาม ปี พีทเล่าที่มาของการเป็นยูทูบเบอร์ระดับตัวท็อปว่าเข้าวงการ YouTube จากความโชคดีผสมดวง ต้องขอขอบคุณคนดู จริงๆมาจากเป็นนักแข่งกิน อาชีพเสริม ปกติจะอยู่บ้านเฉยๆ เหมือนเกาะพ่อแม่ไปวันๆ ไม่ทำอะไรเลย ชีวิตที่มืดมนมาก ช่วยพ่อแม่ปกติ พ่อแม่ขายข้าวแกง เราชอบกิน แข่งกินได้ที่ไหนมีรางวัลเราก็อยากไป ผมตะกะกินอยู่แล้ว แต่แม่ไม่สนับสนุนเลย เขากลัวผมเสียสุขภาพ เขาไม่สนับสนุนทำ YouTube พีชอีทแหลก จากเงินก้อนเดียว หนึ่งแสน ตอนนั้น คิดทำช่องตัวเอง เราอยากได้คุณภาพ เช่าอุปกรณ์ทุกอย่าง ออกกองรวมตัดต่อวันหนึ่งเสีย สองหมื่น บาท ถ้าใครคิดจะทำเอาง่ายๆก็ได้ ถ่ายจากมือถือก็ได้